ข่าวดีสำหรับคนที่เล่นแอปนี้นะคะ ถ้าเล่นแล้วหมดอายุแล้วเราสามารถอัปเดตแอป เพื่อที่จะสามารถทำงานต่อได้ การทำงานเราก็กดที่คำว่าเริ่มตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเลือกเนื้อหาที่เราอยากจะดู หลังจากนั้นกดที่เล่นได้เลย เราก็รอให้เขาเล่นจนกว่าจะครบ 100% นี่ตรงนี้ครบ 100% นะคะ ในหน้านี้เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะ โอเค หลังจากที่เราดูครบ 100% แล้วนะคะ เขาจะขึ้นหน้าแบบนี้ให้ เราก็สามารถกดปิดตรงนี้ได้เลย สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Money Online คลิปนี้มาที่แอปนี้กันอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับ LEAP เป็นแอปที่เคยเอามาลงประมาณ 2-3 ครั้ง แล้วก็สายฟรีเล่นได้ แอปนี้เราเพียงแค่กดดูโฆษณาตรงนี้ เราก็สามารถสะสมเงินแล้วก็กดถอนเข้าธนาคารได้ การถอนเงินของแอปนี้ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 200 แอปนี้ณตอนนี้เขามีการอัปเกรดเวอร์ชันใหม่แล้วนะคะ ใครที่เป็นเวอร์ชันเก่าแล้วอยากจะอัปเกรดก็ดูคลิปนี้ให้จบนะคะ หรือใครที่เป็นคนที่ยังไม่เคยสมัครเลย แล้วอยากจะสมัครลิงก์เดี๋ยวนุชปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์นะคะ ประมาณนี้ อันนี้คือสำหรับคนที่เป็นเวอร์ชั่นเก่า หรือคนที่เป็น สมาชิกเก่า พอเรากดที่แอปเสร็จเขาก็จะให้เราทำการดาวน์โหลดแอปตรงนี้ เวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดของเขาตอนนี้ก็คือเวอร์ชั่น 3.0.5 เราสามารถมากดดาวน์โหลดแอปตรงนี้เพื่อที่จะอัปเดตเวอร์ชันได้ ส่วนใครที่เพิ่งสมัครครั้งแรก เขาจะขึ้นแบบนี้ให้นะคะ หลังจากที่เรากดลิงก์ช่องแรกตรงนี้ให้ใส่อีเมล แนะนำว่าให้เป็นอีเมลที่สามารถใช้งานได้จริงๆนะคะ พอเราใส่อีเมลเสร็จเราก็ใส่เบอร์โทร แล้วก็ตั้งรหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่าน หลังจากนั้นให้เรามากดติ๊กตรงนี้ได้เลยนะคะ ที่เขาเขียนว่าลงทะเบียน พอเรากดที่ลงทะเบียนเสร็จ เดี๋ยวเขาจะให้เราทำการดาวน์โหลดแอป เราก็ทำการดาวน์โหลดแอป แล้วก็กดติดตั้ง แล้วก็กดเปิดให้มันเรียบร้อย พอเรากดเปิดเสร็จ อย่างที่บอกค่ะว่าตรงนี้คือหน้าตาของแอปในเวอร์ชั่น 3.0.5 นี่จะเป็นแบบนี้ เมื่อก่อนแอปเนี้ยการลงทุนขั้นต่ำของเขาจะอยู่ที่ 5,000 แต่ตอนนี้แอปนี้เขาเปลี่ยนใหม่แล้วนะคะ การลงทุนขั้นต่ำของเขาก็คือ 2,500 อันนี้คือที่เขาอัปเดตใหม่ แล้วอีกอันนึงที่เขาอัปเดตใหม่ก็คือตรงนี้ ตรงที่เขาเขียนว่า Access Code นี่ตรงนี้ แต่ก่อนที่จะไปถึงการดู Access Code ให้เรามาดูตรงนี้ก่อนนะคะ ที่เขาเขียนว่าเกี่ยวกับเรา ซึ่งเกี่ยวกับเราตรงนี้จะเป็นหน้า white paper ของบริษัท LEAP เขาจัดตั้งโดยบริษัท ezoic ซึ่งบริษัทนี้จะเป็นพันธมิตรของ Google นะคะ นี่อันนี้คือรายละเอียดของบริษัทเขานะคะ บริษัทของเขาเขามี CEO หลายคนอยู่นะ นี่เลื่อนลงมาด้านล่างตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นเกี่ยวกับการจดทะเบียนของเขานะคะ ว่าเขาจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเกี่ยวกับ Google จะอยู่ตรงนี้ แล้วตรงด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ CEO ของเขา นี่เราสามารถเข้ามาดูตรงนี้ได้นะคะ อันนี้สำหรับคนที่อยากจะรู้ข้อมูลของบริษัทนะว่าประวัติความเป็นมาการก่อตั้งมันเป็นยังไง เราสามารถกดดูตรงนี้ได้ อีกอันนึงที่นุชบอกไว้ก็คือตรงนี้ AdSense Code เดี๋ยวจะพาไปดูการสมัครนะคะว่าเราจะต้องสมัคร AdSense Code ยังไง คนที่สมัครไปแล้วแล้วก็อัปเดตเวอร์ชันไปแล้ว หรือคนที่สมัครใหม่ เราจะต้องทำการผูกบัญชี AdSense Code ตรงนี้ก่อน วิธีการก็คือให้เรากดตรงนี้นะคะ ตรงที่เขาเขียนว่าคลิกเข้าสู่ Google AdSense เพื่อรับ AdSense Code หรือเราสามารถมาดูรายการตรงนี้ได้ นี่ อันนี้คือที่เขาบอกนะคะว่าจะต้องทำยังไงนะ ดูตามนี้นะคะเดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งต้องใส่อีเมลแล้วก็กดถัดไปประมาณนี้เดี๋ยวนุชพาไปทำเรากดตรงนี้ได้เลยนะคะ ที่เขาเขียนว่าคลิกเพื่อเข้าสู่ Google AdSense พอเรากดเข้ามาเสร็จ เราอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการรอนิดนึงนะคะ ความช้าความไวมันอยู่ที่เน็ตแล้วก็มือถือของแต่ละคน ขั้นตอนต่อไปตรงนี้ให้เราใส่อีเมล ให้เป็นอีเมลเดียวกันกับอีเมลที่เราสมัครเว็บนะคะ พอเราใส่อีเมลเสร็จเรากดที่ถัดไปตรงนี้ได้เลย พอเรากดถัดไปเสร็จในขั้นตอนต่อไปเขาจะให้เราใส่รหัสผ่าน เราก็ใส่รหัสผ่านของอีเมลนี้นะคะ เสร็จแล้วกดที่ถัดไปเหมือนกัน พอเรากดที่ถัดไปเสร็จ เขาจะขึ้นหน้าแบบนี้ให้ นี่นะคะ ซึ่งเขาจะให้เราลงชื่อเข้าใช้ ให้เรากดที่ตรงนี้ได้เลยนะคะ ลงชื่อสมัครใช้ AdSense เห็นนะ เราก็กดเข้าไป พอเรากดเข้าไปเสร็จให้เราเลือกอีเมลที่เราได้ผูกไว้เมื่อกี้ เดี๋ยวรอเขาโหลดแป๊บนึงนะคะ ให้เรากดติ๊กตามนี้ได้เลยนะคะ นี่นะ เราจะได้รับประกาศหรือไม่รับก็ได้ ประมาณนี้ หลังจากนั้นตรงนี้ให้เลือกประเทศ ให้เราเลือกประเทศไทยนะคะ เดี๋ยวหาประเทศไทยก่อน ประเทศไทย ประเทศไทย ประเทศไทยนี่โอเค อันนี้ประเทศไทยเจอแล้วนะคะ หลังจากนั้นให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างตรงนี้ นี่นะ เขาจะมีรายละเอียดข้อกำหนดตรงนี้ได้เลย เราก็สามารถกดอ่านได้นะคะ กดติ๊กตรงนี้ แล้วก็กดที่เริ่มต้นใช้งาน AdSense ตรงนี้ พอเรากดที่เริ่มต้นใช้งานเสร็จ เราก็รอนิดนึงนะคะ รอให้เขาขึ้นแบบนี้นะ เนี่ยนะคะ เคล็ดลับคุณแน่ใจว่า อนุญาตตรงนี้อนุญาตเข้าไป เขาจะขึ้นว่าใบอนุญาตสำเร็จ อันนี้คือเราสมัคร Google AdSense Code ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวพาไปดูในเว็บนะว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวขอกลับตรงนี้แป๊บหนึ่ง ตรงนี้มันก็ขึ้นอนุญาต นี่นะคะสำหรับคนที่สมัครแล้วแล้วก็สมัครผ่านต่อให้เรากดที่ Google AdSense Code ตรงนี้ มันก็จะขึ้นว่าอนุญาตสำเร็จ แต่ถ้าใครที่ยังขึ้นให้ใส่อีเมล ใส่รหัสผ่าน เราก็ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะคะ ดูคลิปนิดนึงนะ ก็จะเข้าใจแล้วก็จะทำได้ประมาณนี้ ส่วนการทำงานนี่การทำงานก็คือการกดดูวิดีโอตรงนี้นะคะ ตอนนี้เขาให้คนที่เป็น สายฟรีสามารถทำงานได้ 15 วัน ถ้าครบ 15 วันแล้วเราก็ไม่สามารถกดดูวิดีโอตรงนี้ได้ แต่เท่าที่นุชได้ข่าวมา เขาแจ้งไว้ว่าหรือมีคนแนะนำว่า หลังจากที่เราอัปเกรดใหม่แล้วเราไปผูก AdSense Code ไว้ เราจะสามารถมากดดูตรงนี้ได้ ซึ่งตอนนี้ของนุชยังไม่สามารถกดได้ เพราะว่าเขาขึ้นว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบ แต่ถ้าใครที่สมัครไปแล้วแล้วก็กดดูได้ เราก็สามารถมากดดูโฆษณาตรงนี้ได้นะคะ ส่วนใครที่อยากจะลงทุนนี่เราสามารถมากดอัปเกรดตรงนี้ได้ นี่นะ เราก็กดอัปเกรดเข้าไป เสร็จแล้วให้เรากดที่คำว่าจ่าย พอเรากดที่คำว่าจ่ายเสร็จเขาจะขึ้น QR code ให้ เราก็กดแคปรูป QR code แล้วก็ไปจัดการโอนเงินให้มันเรียบร้อย หลังจากนั้นให้เรากลับมาในหน้าเว็บตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ แล้วรอจนกว่าเขาจะขึ้นว่าการชำระเงินสมบูรณ์ แล้วเราค่อยปิดตรงนี้นะคะประมาณนี้อันนี้คือการลงทุนนะคะ ฝากนิดนึงนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะ อยากให้ศึกษาให้ดีก่อนการตัดสินใจ ใครรับความเสี่ยงไม่ได้ ใครไม่ชอบความเสี่ยงก็แนะนำว่าให้เล่นฟรี บางคนอาจจะบอกว่าพี่เขาให้เล่น 15 วันเอง แล้วสายฟรีมันจะถอนได้ยังไง ข่าวดีสำหรับสายฟรีให้เรากลับมาที่ 3 ขีดตรงนี้ เสร็จแล้ว ให้เรามาตรงนี้นะคะ ตรงที่เขาเขียนว่า เชิญชวน ซึ่งในหน้านี้จะเป็นเกี่ยวกับการแนะนำเพื่อน แนะนำเพื่อน 1 คนตอนนี้นะคะ ถ้าคนที่เป็นสายฟรีแล้วอยากจะได้เงินก็ไปแนะนำเพื่อนแล้วเพื่อนมีการลงทุน เราก็จะได้รับค่าคอมจากการแนะนำเพื่อน ซึ่งค่าคอมที่ได้จากการแนะนำเพื่อนก็คือตรงนี้ นี่ ถ้าเพื่อนซื้อเว็บในราคา 5,000 เราก็จะได้ค่าคอม 500 บาทต่อคน แต่ถ้าเพื่อนซื้อในราคา 2,500 เราก็จะได้ 250 ต่อคน แต่ถ้าเพื่อนเล่นฟรีแบบไม่ลงทุนเราก็ยังได้ 3% จากที่ ลูกทีมเราทำงาน อันนี้คือในหน้าการแนะนำเพื่อนนะคะ จะเป็นแบบนี้ การแนะนำก็กดคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะ กดที่คำว่าสำเนาแล้วก็กดคัดลอกลิงก์แล้วก็เอาไปแนะนำเพื่อนได้ ส่วนการถอนเงินนี่ การถอนเงินก่อนที่เราจะถอนได้ เราต้องมาผูกบัญชีธนาคารตรงนี้ให้มันเรียบร้อยก่อนนะคะ เราถึงจะสามารถถอนได้ พอเราผูกบัญชีธนาคารเสร็จ เราก็สามารถมากดถอนเงินตรงนี้ นี่ เราก็กดเข้าไป อย่างที่บอกนะคะว่าการถอนเงินของเว็บเนี่ยมันถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 200 ค่าธรรมเนียมในการถอนก็คือ 10% เรากด 200 ค่าธรรมเนียมก็คือ 20 บาท วันนี้ของนุชมียอดอยู่ที่ 1,129 บาทนะคะ แล้วนุชจะกดถอนให้ดูนะ วิธีการก็คือหลังจากที่เราผูกบัญชีตรงนี้เสร็จนี่เขาจะขึ้นเลขที่บัญชีที่เราได้ทำการผูกไว้ เราก็ใส่จำนวนเงินที่เราจะถอน เสร็จแล้วกดที่คำว่าถอน อ๋อโอเค ของไม่สามารถถอน 9 บาทได้เว้ย นี่ 1,120 กดที่ถอน เขาจะขึ้นว่าการถอนจะเสร็จสิ้นภายใน 24 ชั่วโมง อันนี้คือการถอนเงินนะคะ มันจะเป็นแบบนี้ แล้วจำนวนเงินก็ลดแล้วนะคะ อันนี้ สำหรับแอป LEAP ทั้งเวอร์ชั่น ทั้งคนที่เล่นอยู่แล้ว แล้วก็สำหรับคนที่เพิ่งจะสมัครใหม่ คือในบางครั้งในการแสดงผลแต่ละคนมันอาจจะไม่เหมือนกัน แต่ว่า โดยรวมแล้วมันก็ไม่แตกต่างกันมาก ยังไงก็ค่อยๆดูค่อยๆทำนะคะ เพราะว่า มันอาจจะใหม่สำหรับหลายคนนะ ก็ เปิดใจรับมันนิดนึงแล้วกันนะคะ ส่วนจำนวนเงินที่ถอนไปเมื่อกี้ เดี๋ยวถ้ายอดเข้าแล้วเดี๋ยวจะมาแปะไว้ให้ข้างๆนะคะสำหรับคนที่อยากรู้ว่าแอปเนี่ยเข้าใจจริงไหม เดี๋ยวให้ดูประวัติการถอน เดี๋ยวนะ ประวัติการถอน นี่ อันนี้คือที่นุชได้นะคะ นี่นะ นี่ ประมาณนี้ อันนี้คือรายละเอียดเกี่ยวกับ เราได้มานะคะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับแอป Leap ใครที่ยังไม่เคยเล่นแล้วสนใจก็ย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ ลิงก์สมัครปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์ ส่วนใครจะลงทุนก็คิดดีๆแล้วกันนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะ อยากให้ศึกษาให้ดีก่อนการตัดสินใจ คลิปนี้ก็หมดแล้ว ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ กดติดตามไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ